มามามาระหว่างรอครับ เราจะเปิดแล้วนะ มีหมดกี่ใบมาดูกัน Shit fuck bro เยอะปะล่ะ ดองอ่ะ ดองจัดจัดอ่ะ อันนี้ผมบอกตรงนะ ผมกลัวจริงๆนะเว้ย ผมพูดแบบจากใจเลยว่าผมกลัวมากเลยนะตอนนี้ แต่ก็มาขนาดนี้แล้วอ่ะ ก็ทำอะไรไม่ได้ปะวะ ก็ต้องทำปะ เขาเปิดกันที่ไหนอ่ะ คนดูดีๆเขาเปิดกันที่ไหนวะ สี่ร้อยแปดสิบครับ ตอนนี้เหรียญแรกไม่มีนะ โหก็คือผมต้องการันตี ถ้าได้การันตีสองร้อยสี่สิบก็ได้ตัวนี้ แต่ว่าเจ็ดร้อยต้องต้องไปเจ็ดร้อยยี่สิบอะ ถึงจะถึงจะแบบได้ make make sure นี่ผมยังไม่ได้กดเลยนะครับ กดไปห้าครั้งไม่น่าได้อะไรหรอก ได้วะ อ๋อ เอิร์ธลอด ไปแล้ว จังหวะนี้ ไอ้ ห้าห้าหกสิบหกห้า เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยก่อนการันตี ไอ้สัตว์ตัวแรก shit fuck โอ้ shit โอ้ shit โอ้ย มีลุ้นละมึง อ๋อ ไปต่อไปต่อ เฮ้ยทำจริง เชี่ย ก่อนการันตีแต่ว่าก็โอเค แป๊บนึงแป๊บนึง กวางมา เดี๋ยวก่อน อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ต้องการ แป๊บนึงแป๊บนึง ใครมาแท็กอะไรกูเนี่ยร้อยยี่สิบ ใครมันทำอะไรผมวะ เปิดกวางเหรอ เดี๋ยวก่อน shit fuck shit fuck คุณไหมอย่าพึ่ง ไว้ไป อย่าพึ่งเบมผม แล้วมันการันตีเมื่อไหร่อ่ะ ห้า อันนี้การันตี วู้ shit yes แกต้องอย่างนี้ดิวะ หุ้ย come on man come on man come on man ไปต่อเชี่ย come on man ขอร้องเลย ขอร้องเลย เฮ้ยเก้าสิบสี่เก้าเก้า เก้าเก้าแล้วอะไรนะร้อยสี่ ร้อยเก้าร้อยสี่ อีกทีนึง fuck shit ไปต่ออีกนิดนึงสามสามแล้วใช่ปะผมมีสี่แล้วนะขาดอีกสามตัว การันตีด้วยตัวหนึ่ง ต้องมาเชี่ย ต้องมา ต้องมา เชี่ยต้องมาดิ ขออีกขออีกนิดนึงอ่ะ เก้าเก้าร้อยสี่ ร้อยเก้า ร้อยสี่ อีกรอบหนึ่งมา โอ้โหสวยจัดเชี่ย โอ้ my god เชี่ยสวยจัด ไอ้เชี่ยคือแบบ เฮ้ย เชี่ยสวยจัด สวยจัดจัด กูแลกเลยช็อตนี้ เชี่ยสวยจัดไอ้เชี่ยไม่หลุดเลทไอ้สัส ไอ้เหี้ยช็อก ว่าไงอะยังไงอะ ยังไงอะครับ ไปไหนแล้วกระต่ายกู กดเลย กันหนึ่งไอ้เชี่ยอีกตัวเดียวไอ้สัส <laughs> อีกตัวเดียว ไอ้เหี้ยไม่หลุดเลทอะครับอะครับนอนนอน ไม่หลุดเลทอะครับนอนนอน <laughs> เฮ้ย เติมก่อนเติมก่อนแป๊บนึงเติมก่อนเดี๋ยวคลิปนี้กูบอกเลยลง YouTube แน่นอน สูตรเปิดไม่หลุดเลทอะเปิดหน้าหน้าบาโฟ เปิดหน้าดันบาโฟเปิดหน้าดัน เอ็ม วี พี บาโฟเลย คือคือถือว่าผมอะได้กระต่ายมาทั้งหมดสี่ตัวใช่ปะ ห้าดิ ไอ้เชี่ยเมื่อกี้คือออกมาห้าเลยปะคือผมมีตัวแรกอยู่แล้วใช่ปะล่ะเอ้ยออกมาสี่เลย ออกมาสี่เลยในสี่ร้อยกว่าใบอะ ผมมาได้เยอะเพราะว่าตอนแรกอะมันมาก่อนการันตีตัวนึง เชี่ย สมแล้ว เจ้าสำนักฟิตปังเลยเป็นไง เชี่ยแต่ผม มันเหลืออีกตัวนึงอะดิ ผมกลัวอีกตัวนึงแม่งไม่ออกว่ะ นิดเดียวนะ เชี่ยมาแล้ว ว่างๆพาแบกบอสบ้างนะครับ ได้ครับได้ครับ ได้เลยได้เลยได้เลย ได้เลยครับได้เลย คือไม่งั้นถ้าแพ็คนี้ไม่ออกผมต้องไปเปิดอีกผมต้องไปเปิดแพ็คใหญ่ ผมต้องไปเปิดแพ็คใหญ่อีกรอบ นิดเดียวเนาะ หกสิบใบพอดีครับ เก้าเก้า ร้อยสี่ ร้อยเก้า ร้อยสิบสี่ ร้อยสิบเก้า โอ้ shit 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 fuck bro เชี่ยแม่งไม่ออก อ๋อ shit อีกตัวเดียวไอ้เหี้ยกูไม่อยากเสียตังค์แล้วไอ้สัส Oh my god แล้วก็ season quest มาแล้วว่ะ มาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว อ่ะ ถ้ามันไม่ได้ก็ พูดได้แค่ว่าทำใจนะครับ เพราะว่าผมหมดแล้วงบ งบคือไหวแค่นี้จริงๆ สาธุนะทุกคน สาธุโนพันเต ขอให้ได้ครับจานจะได้จบงานขอบคุณมากครับ จบแล้วนะ ไปแล้วครับมันไม่มีอะไรจะต้องไอ้นี่ละ ไม่มีอะไรจะต้องไอ้นี่ละเดี๋ยวเดี๋ยวขอนั่งก่อน ทำความดีหน่อยดิทำความดีหน่อยเผื่อเขาจะเห็นค่าเราบ้าง ขอพรที่ผมบอกหรือยังครับขอเรื่องไหนนะ ขอพรก่อนนะ สาธุโนพันเตดู skill หน่อยครับแอสโซได้เลยแป๊บหนึ่งนะครับสอนเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ โอ้ยออกสองตัวเลยเชื่อ โอ้ my god โอ้ my god กูนั่งคุกเข่าเลยอะ เก้าอี้กูไถไปข้างหลังแล้วกูคุกเข่าลงอยู่ตอนเนี้ย กูคุกเข่าเลย กูนั่งคุกเข่าเลยตอนเนี้ย กูนั่งคุกเข่าเลยจริงๆไอ้เหี้ยจบ จบสัตว์ หมดแล้วครับผมนั่งคุกเข่าเลยจอดเมื่อกี้คือแบบ ขอบคุณมากทุกคน ขอบคุณทุกคนมากพระเยซูพระแม่คงคาโอ้โหขอบคุณทุกคนจริงๆครับอยู่เป็นเพื่อนกัน ออกก่อนการันตีด้วยตัวนี้ แล้วใบที่เหลือ ใบที่เหลือแปดสิบใบแล้วกูเติมมาทำไมตั้งเยอะเนี่ยซัด เวนเอ้ย ไม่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 ผมจะแชร์ให้เพื่อนดูเฉยๆต่ายจะเข้าฝันเราคืนนี้เหรอ แล้วผมไม่กดแต่แรกเนาะ ออกมาอีกตัวดิการันตีออกก่อนการันตีอีกตัวดิ หวนหวนไม่ใช่ไม่ใช่ จบครับ เอาแค่นี้พอนะวันนี้นะครับ อ่ะได้เวลานั่งคำนวณเนาะเดี๋ยวผมไปนั่งตัดคลิปเองทีหลังแล้วกันว่ามันเสียไปเท่าไหร่ โอ้ย อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ในที่สุดก็จบนะครับ จบแล้วนะสำหรับกระต่าย tier สาม อ่ะ เดี๋ยวผมมานั่งคำนวณให้ละกัน นั่งคำนวณเลย อ่ะ นั่งคำนวณเลยว่าผมโดนไปกี่แพ็ค โดนไปเท่าไหร่กี่บาท ถ้าสองแพ็คหลังมันเท่านี้นะครับ แล้วก็สามแพ็คแรก สี่แพ็คแรก อ่ะ สี่แพ็คแรกมันทั้งหมด สองเก้าสองศูนย์ บวก สองเก้าสองศูนย์ บวกนะครับ แล้วก็ หนึ่งสี่หกศูนย์ อ่ะ ผมโดนกระต่าย tier สามไป หนึ่งหมื่นหกพัน บาท หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับ ถ้วน กับอีกสิบแปดบาท อ่ะ กับอีกสิบแปดบาท ถือว่าคุ้มไหม ถือว่าคุ้มไหม